อ๋อเดี๋ยวพี่ขออนุญาตขอเป็นวิทยาทานหน่อยนะอ่ะหันหลังมาเดี๋ยวพี่อัดพลังให้มา
ครับผม
กดตรงไหนบอกพี่เลยเป็นนักกีฬาเหรอ
ไม่ได้เป็นนักกีฬาครับก็มันจะมีอาการปวด
อ๋อ
ตอนเจ็บแล้ว
เออ เป็นนายแบบหรือเปล่า
เปล่าครับ
มากับใคร
มาคนเดียวครับ
เออ
ปวดตรงบริเวณสะโพกเหมือนมันร้าวลงขาครับ
เออ ดีแล้วดีแล้ว
แล้วก็หัวเข่าตรงนี้ครับ
เดี๋ยวพอเสกปุ๊บรอกว่าเดิมปั๊บ อ่า สาวๆ ในนี้นะ สมัครเป็นแฟนเลยนะ โอเคไหม <laughs> เป็นมากี่ปีแล้วน้องเนี่ย
มันเป็นเป็นหายหายอยู่สองครั้งครับเวลามันปวดที่ที่ที่ตรงบริเวณสะโพกครับ มันจะเหมือนแบบ
อ่ะ
มันมันจะเหมือนไฟฟ้าช็อตก็คือเหมือนแบบเราจะล้มทั้งยืนอย่างเงี้ยครับ
ล้มทั้งยืน
มันเป็น อ่ามันเหมือนแบบเรานั่งไม่ได้มันต้อง
จุดจุดที่จุดที่น้องปวดจุดไหน
มันมันมันเป็นมันจะเป็นตรงนี้ครับปุ๊บแล้วมันจะวิ่งวิ่งแบบเหมือนแบบ
สะโพกใช่ไหม
ใช่ครับสะโพกข้างบนนะครับ มันเคยเป็นทั้งสองข้าง แต่ว่าล่าสุดที่มันเป็นแล้วมันมันหายไปสองปี
เออ
แล้วล่าสุดมันมาเป็นประมาณวันที่ยี่สิบพฤษภาครับ
โอ
ก็คือเป็นตรงนี้
้ แล้วไงต่อ
เป็นเป็นจนแบบ ต้องกินยาแก้ปวดแล้วยาแก้ปวดหมดฤทธิ์มันก็เป็นอีก
โอ้ ไปหาคุณหมอไปยังน้อง
ไม่ไปครับ
อะ
ไม่ไปครับ
ไม่ไป
เพราะเพราะดูดูแล้วคิดว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ
สาเหตุที่ไม่ไป
พวกอะไรกระดูกทับเส้นอย่างเงี้ยครับ ถ้าไปก็คงต้องผ่าก็เลยไม่ไป
อ๋อ อ๋อ
เพราะสมัยตอนเป็นหนุ่มมันไปยกของหนักเยอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ทำอาชีพก็คือนั่งขับรถทั้งวันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ ครับครับครับ แล้วไงต่อน้องเล่าให้พี่ฟัง
นั่งขับรถทั้งวันมันก็
เป็นวิทยาทานอ่ะนะน้องนะ
มันเริ่มเริ่มเจ็บมาตั้งแต่
ขออนุญาตให้พ่อแม่พี่น้องเป็นวิทยาทาน
มันก็เริ่มเริ่มเจ็บมาแต่แต่มันเคยเป็นแบบเนี้ย ประมาณหลายปีก่อนครั้งหนึ่งแต่เป็นตอนนั้นคือกินพาราสองเม็ดมันก็หาย
อืม
แล้วก็เมื่อปีหกหกมันก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ปีหกหกนี่เป็นสองข้างเป็นซ้ายก่อน
อืม
ประมาณเดือนสิงหาพอซ้ายเสร็จ เป็นขวาประมาณปลายปลายเดือนสิงหาอีกทีครับ
อืม อืม
แต่ทุกครั้งคือมันกินแค่พาราสองเม็ดมันก็หายไปเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่หนเนี้ยมันมันไม่หาย
ปวดมากเหรอ
ช่วงที่ปวดมัน
มันทรมานไหมน้องตอนเนี้ย
ตอน
ทรมานจุดไหนอ่ะ
ตอนนี้คือปวดตรงแค่หัวเข่าตรงบริเวณตรงเนี้ยครับ
อืม
ไอ้ตรงตรงตรงที่เป็นที่ที่เล่าให้ฟังนี่ตอนเนี้ยมันไม่ได้ปวดแล้วครับ
อืม
มันจะปวดตรงนี้
แล้วอยากให้พี่เคลียร์จุดไหนอ่ะ
ทั้งร่างกายเลยครับอาจารย์
โชคดีนะ เดินทางปลอดภัยนะ รวยๆนะ หรือไปทำบุญนะพี่นะ ทำที่วัดเลย ใกล้วัดไหนทำวัดนั้น ที่นี่เราช่วยฟรีทุกคนแหละ
อยากให้เคลียร์ทั้งร่างกายแล้วก็อยาก
เออพี่เสกหมดเลย หัวจรดเท้านั่นน่ะ อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งตัวแหละ
ครับผมแล้วก็อยากรู้ว่า <laughs> มีเจ้ากรรมนายเวรอะไรอยู่ในตัวบ้างไหมหรือว่าไปโดนคุณทงคุณไสยที่ไหนมาบ้างไหมครับ
เขาเรียกลมเพลมพัดก็คือคุณไสยนั่นแหละ พวกนี้ จุดหลักที่เขาจะวิ่งคุณไสยอ่ะ จุดเนี้ยที่เราโดนอ่ะเขาจะวิ่งที่ท้องกับลูกตาเราสองจุดเลย เพราะฉะนั้น
ครับ
ต้องระมัดระวังการเป็นที่ท้องกับลูกตา
ครับ
เริ่มเป็นมั่งยังสองจุดเนี่ย
อ่าตาเป็นเมื่อปีที่แล้วเดือนพฤษภาครับ
อ๋อเป็นไปแล้วเนาะ
เป็นแล้วหายไปแล้วครับ
แล้วท้องเป็นหรือยัง
ท้องนี่มันจะเป็นเป็นหายหายอยู่บ่อยๆครับจะเหมือนอาการเขาเรียกว่ากรดไหลย้อนนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยได้โรคประจำตัวมาโรคหนึ่งก็คือไวรัสบีครับ
เออไม่เป็นไร อ๋อโอเค
เพิ่งไปตรวจเจอเมื่อเมื่อตอนที่ปวดหลังเนี่ยครับ
ไปทำบุญสักห้าร้อยนะวัดไหนนะก็ได้นะน้องนะ
ครับ
อุทิศให้กับผีเตโหงพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด แล้วก็พญานาคดำด้วย
พญานาคชื่อดำเหรอครับ
เออจ้ะเอาหายทั้งตัวแล้วลองเดินดูเช็คร่างกายดูเสกทั้งตัวนั่นน่ะ
แต่ตรงนี้มันยังเจ็บอยู่นะครับอาจารย์
เดิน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 ก่อนนะเออ
หลังหายแล้ว
หลังหายแล้วนะ
ครับ
ตรงไหนอีกไหนพี่ทำพี่ไปทำบุญนะห้าร้อยนะ
ครับผม
อ่ะ
แล้วมีตรงเข่าตรงตอนนี้ที่มันทรมานก็คือไอ้ตรงเนี้ยครับจะลุกจะนั่งมันก็ลำบากมันทรมานมากครับ
เอ็นมันขาดไม่มีอะไรหายแล้วเดินดู
เบาลงครับ
ทำพิธีทำพิธีแล้วทำบุญเนาะไม่มีอะไรแล้วนี่เนาะอ้าวสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยเออเออ
ครับผม ครับ
ก่อนมามันปวดตรงไหนเนาะ
อ่ามีอาการอาการปวดบริเวณตรงเอวแล้วก็หัวเข่า
ก่อนทำพิธี เป็นมากี่ปีแล้ว
เอวนี่เป็นเป็นหายหายครับแต่ล่าสุดก็คือเพิ่งเป็นเมื่อพฤษภาคม
อืมแล้วพอพี่ทำพิธีเสร็จโล่งยัง
ตอนนี้โล่งครับแล้วก็ข้างหลังสันหลังก็ดีขึ้น
แล้วตรงเข่าหายปวดยัง
เข่าเบาลงครับแต่ยังไม่ได้หายปวด
อืมดีไปเหลือไปทำบุญหน่อยเนาะ
ครับผม
ศูนย์ถึงร้อยญาติจะดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ประมาณแปดสิบครับ
รีบไปทำบุญนะ
ครับ
ที่นี่ช่วยฟรีไหมบอกบอกบอก
ช่วยฟรีครับ
นะขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกเชื้อชาติศาสนาพี่หน่อยสิ
ก็ใครที่ป่วยหรือว่ามีอาการเจ็บปวดแล้วยังหาทางออกไม่ได้แนะนำลองที่นี่ดูครับผมที่มาที่นี่ครับมาให้อาจารย์รักษาให้
เดอะปาล์มเนาะแจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์เนาะ
ครับผม
โชคดีนะน้องนะขอบคุณมากนะครับหายไวๆ